ปลากัดน่าจะไม่รู้เรื่องอ่ะต้องดูต้องดูเหยื่อเอา นี่กูรีบไม่ใช่อะไรนะกูจะไปดูมวยนะวันนี้ รถถังกับทาเครุต่อย <laughs> เฮ้ย นี่กูรีบได้ปลากูได้ปิดคลิปจะไปดูวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยโอ้ย เออสวยเดี๋ยวย้ายไปด้านหน้าดีกว่าด้านหน้าหน้ามีอยู่เยอะเลย เดี๋ยว warp เดี๋ยว warp warp มาเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวน้ำ อือหือ กำลังไหลลงเลยฮะ มีมีตรงเนี้ยมี มันมันจะดักแบบว่ารอกินลูกปลาริมฝั่งเว้ย ผมได้แบบนี้แหละตอนน้ำมันลงเนี่ยแหละแต่น้ำขึ้นไม่ค่อยได้นะ อ๋อแล้วตีไกล เฮ้ยอะไรหล่นวะ <laughs> เลโก้เหรอสัตว์ ไอ้เหี้ยเลโก้เฉย ไอ้เหี้ย เออเข้าไป